วันนี้ทำตำบัวหิมะกุ้งสด ขออนุญาตพากย์เป็นภาษาอีสานนะคะ ก่อนอื่นเฮาต้องไปหาขุดบัวหิมะของเฮาก่อน ว่าเฮาสิเอาหน่วยส่ำใด เลือกได้ตามใจเลย มีเป็นหมื่นพุ้น ได้แล้วเฮาก็เอามาล้าง ปอกเปลือกออกหนาๆ ให้เห็นข้างใน ปอกให้เห็นสีเหลืองนวลอ่องตอง มันจั่งเป็นตาแซ่บ แล้วแล้วเฮาก็เอากุ้งมาล้าง เปลือกสันหลังมันออก เอาออกให้เบิด เทิงหัวเทิงกี เทิงไส้เทิงปอด ตับไตไส้พุง ว้าย ลืมไป มันบ่มีตัวนี้ บัดนี้เฮาก็เริ่มตำได้เลยค่ะ เอาพริกแห้งลงไปตำ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกสด มักแนวใดก็หาใส่เอาโลดจ้ะ เอาบักถั่วทั่งลงไป อันบักถั่วนี่ใส่เฮ็ดสีสันซื่อๆ บัดยามใส่ผงนัวนี่บ่อยากพากย์เลย เอาเป็นว่าใส่หลายนัวหลาย ใส่น้อยนัวน้อยจ้ะ อันวิธีการตำนี่ มันก็คือกันกับตำบักหุ่งเลย ผู้ใดมักแบบใด มักแนวใดก็ตำเอาโลดจ้ะ มาถึงพระเอกของเฮาแล้ว เฮาก็สับๆๆ ลงไป สิสับท่าใดก็ได้ สิตีลังกาสับก็บ่มีผู้ใดว่า กุ้งสดนี่เฮาแช่โซดาเรียบร้อยแล้วเด้อ เทลงไป อย่าโคเล่แฮงหลายเด้อ เดี๋ยวมันสิกลายเป็นบักอือ แล้วแล้วก็เอามาเสิร์ฟ ไปหาเอิ้นเอาพ่อแม่พี่น้องมากินนำ ก็บอกเขาไปว่าแซ่บก็กิน บ่แซ่บก็ต้องกิน ผู้ใดบ่เคยลอง ด่วนๆ ไปหามาลองจักเทื่อ บอกเลยบ่ได้ขี้ตั๋ว แซ่บแฮงแซ่บแฮงจ้า คันข้อยตั๋วนี่ขอให้ข้อยขี้แตกเลย เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน ตอนนี้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ มันมาแล้ว มันมาแล้ว